เด็ดเด่นเด่นน้อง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 ได้ได้ปูนะนี่นี่นี่เลยนะนี่ย้ายไปทื่อนี่ย้ายย้ายท่านแรงไปทื่อไปไปถ่ายแม่ท่านทุกคนไป ลงคู่ไป น้องเล่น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 
แม่อย่าใต้แล้ววันนี้
เดี๋ยวบ้านมาในร้านเดี๋ยว
น้องเล่นน้องเล่นกันน้องเล่นกันเออเออเออ
เราเลย
ถ่ายยา
ถ่ายแม่ถ่ายยาเอาถ่ายยายถ่ายยายถ่ายทุกคนสองคนเลย
ถ่ายยา
โอ้
อย่ายุดลูกอย่ายุดแรงลูกอย่ายุดแรงลูก
ยัง
ไอ้คนแรกหนูท่าแต่เป็นเพื่อนคนแรกหนูนิดเดียวหนูอย่าบอก
ไปอยู่ซอยเก้าซอย เอออยู่นู่นเลย
ได้ตรวจกันนะ
แรกเลยซึ่งเอง ตรงนั้นมาเรือมัดเรียมใจอยู่
ถ่ายตัวกัน
รถเองอยู่รถเอง
ได้ยากัน
ถ่ายยากันถ่ายยาจิตกัน
มันก็ไปอยู่บ้าน เอออยู่รัว
นูได้ยาจิตกัน
ถ่ายยาจิตกัน
ไปอยู่นู้น
ได้วิดีโอ
ไปอยู่นู้นไปอยู่นู้น
ฐานผู้
แล้วตรงนู้นไปใต้
น้องอย่ายุดนะท่าอยู่ตอนนี้ท่าอยู่ลูกตอนนี้ท่าอยู่เอา
ใต้โป้ไป ไปเตโป้เตโป้ไป
นั่นแหละ
ถ่ายไม่เท้าถ่ายไม่
เล็ก
ได้ตรวจกัน
เท้าถ่ายไม่เท้าถ่ายไม่เท้าโค้ชนะ
ได้ตรวจ
อืม
นั่นนะตอนตอนนี้ท่าอยู่หน่อยเอาถ่ายไม่เท้ากันลูกนี่
กลางว่าโง่กลาง
เท่ากันนะเดินเรือนะ
แม่เท้าหนุ่ยลูกเอาถ่ายไม่เท้าหนุ่ยเอาเลี้ยวเลยตรงมุนมุนเลยชัดตรงไม่ชัดหน้ามือเอามุนมามุนมาปานนี้ทางหน้าไม่มือ น้องเลี้ยงตัวหันแม่เท้าถ่ายแม่เท้า
นูตึงไปใต้โป้
ถ้าไม่ได้ดับแล้ว
ไม่ปื้มไม่ได้ไม่ได้ไป
ดับแล้ว
ตอนนี้เดินอยู่
ท่ายไปดูท่ายไป อย่างติดลูกนั้นอย่างติดไป
ใต้โป้ใต้โป้ใต้ใต้มาเลย ใต้แม่คนนี้เคยยุกีคน
แล้วมันดับแล้ว
ดับ
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับมันอยู่บนดับ ช่วยอยู่แต่ดับมันนะ นี่ที่อันเราที่อันที่เราไปอ่านรอบ รอบนา อ่านรอบนาเลยตึงเรามาเราได้ตรงนี้ นี่ใจรู้ว่ามันจะรู้
เออจริงแม่นะใช่รู้ใช่เลยไปเลยไปเลยใช่หน้านุ้ยมันอยากแค่รู้แต่นุ้ยเลยนี่อย่างติดเปนุ้ยไม่จะไม่ไม่จะดับนะ
ตามมา
นี่อย่างติดอยู่ คือติดเดี๋ยวเดี๋ยวทำมาดับหน่อยกดปุ่มข้างนี้ทำมาดับนะเอาลงเลยไป
สายไหม
กลางคืน นะแต่ว่าถ้าเราจะเคย
ช่วยไม่ช่วยอ่ะใช่ต้องให้ช่วยกัน
มาเราไม่กล้า
ถ่ายยาถ่ายแม่ลงไป
นี่มาอยู่
ถ่ายไปอยู่คืน
รถโอยว่า รถ
แม่อย่า
นี้
อืม
แต่ว่าเรา
ทำการยาจะตั้งแม่หรือตั้งแม่
ของน้องนั่น
ตั้ง ไม่
เออให้ต้องให้แม่
มันก็ไม่ถูกมัน
เออถ่ายไปช่วยด้วย
ไปอ่านรอบไปนาเลย แกเขียนจ้า
น้องยุ่ยนิกนิก
โอ้ย
หัน
อย่าเฮ็ดน่ะ
โอ้ย
เสร็จแล้ว
ตัวเองก็ได้เป็นผ้า
อืม เดี๋ยวมันยังอยู่มันยังแรงเหมือนเดิม
บ้านดีเลยท้องบ้านดีมา
บัวชาวโนเล็กกูนี่โชคเลย
โอ้มันบ้านดีเลยท้องไม่ดื้อ ที่ก้อนแกว่าตื่นไม่ได้ตรวจนึงแกไปตื่นแกมาตื่นแกไปนั่งไม่มีแรงนะมันหลังจากนั้นโอ้
เนาะ
ไม่นั่งคนไหนก็
หนังก็ไม่อยู่ เป็นต้อยมันดึงกัน
ใช่แล้ว
หนังก็ไม่อยู่ นะครับเดี๋ยวถ่ายน้องให้ก็ได้อย่าแคบ ไปไปไปยื่นกันไปยื่นพอก็โอ้ไป
นั่งอยู่นอนนอน
ไปหลงง่ายไป
อาทิตย์
น้ำตกล่างน้ำตกล่างน้ำตกล่างไปเออ น้ำตกล่างหน่อย ไม่พอนอน พอนูใคร
โอ้
โป โปให้ต่างยายบ้างไหม โปให้ต่างยายบ้างไหม ไม่เอาเลยมา มาดูไหม
เออวันนั้นพอคนนี้แรกต้องไปลูกมาเอาแล้วไม่ใจรู้ว่ามันไม่บายดีเราได้เบ้เลย
อยู่ได้ว่าคนรายยา
คนนี้เคย นี่ฮะเอายื่นไม่ได้ยื่นมันดังแก่ๆไม่ได้ใครรู้
ดาว
ไป
รู้
ไป
อ๋อกอดกันหนู
เรา
อยู่กับแม่เท้านะ ไม่แม่ไปแม่ไป
มามามาเลยฟ้ามาเลยถึงรับรับเลย
น้องน้องยิ่งชายกันไหนข้างในน้องยิ่งชายอ่ะ
เลย
ไม่รู้คนไม่รู้เดือน
ไม่ชัด
อยู่บ้านอยู่หลังมือแต่มันละ
นี้รู้
ยังยังไม่ชัดที
รู้ก็ไม่จะทำไรอ่ะมั้ง
โอ้อยู่อยู่หลังไรพออยู่
ทางกลางนู้น
มันจะไปเจ็ดโอ้ไม่ได้มาซักเลยมาตัวดูมั่งเหมือนว่ามันเออบ้านดีอ่ะ
แต่หนังกลาง หนังกลางยาจีกับยา
โทรตามแล้ว
เออโอ้ล่ามเล่นกันเลยบ้านดีแบบนั้นโอ้หลายวันที่เออ โอ้ที่ไปดีละ
ตู้ บทของคุณเลยโร่จริง
ชอบกันอย่างยุงมันนั่น
อ๋อน่ะ
โอ้ดี
หนุ่ยยาจิตตึกเดียมนั่นนุ
อ๋อโร่ยนะ